เราก็คือ มีดต้องฝน คนต้องฝึกหรือพระต้องฝึกหลวงปู่นี่ในชีวิตของความเป็นพระท่านฝึกมาตลอด มีด เวลาจะใช้งานต้องการมีดคม ต้องฝนเรื่อยๆลับเรื่อยๆคนก็เหมือนกัน มีดต้องฝนเวลาฝนแล้วมันคมก็สามารถที่จะตัดที่จะ หั่นจะซอยอะไรต่างๆให้มันขาดได้ฉันใด มีดต้องฝนคนต้องฝึกถ้าคนเกิดมาแล้วไม่มีการฝึกจิตฝึกใจ ให้อยู่ในคุณธรรมอยู่ในกรอบศีลธรรมคุณงามความดีแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เหมือนกับมีดคีเทอร์ นะเพราะฉะนั้นหลวงปู่ บวชเข้ามาเป็นพระท่านฝึกฝนจนกระทั่ง ได้การยอมรับ ได้การยอมรับจากคณะสงฆ์ผู้บังคับบัญชา ไว้วางใจให้เป็นเจ้าวัด ไว้วางใจให้เป็นเจ้าคณะตำบล ไว้วางใจให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลนี่คณะสงฆ์ ส่วนท่านสาธุชนเนี่ย เปิดใจ ยอมรับ ศรัทธาในหลวงพ่อ เคารพกราบไหว้ นับถือเป็นครูบาอาจารย์นับถือเป็นหลวงปู่หลวงทวด เป็นบุคคลต้นแบบเป็นบุคคลตัวอย่าง นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้ผ่านการฝึกบางคนก็บอกว่าเป็นพระสบาย ไม่สบายอย่างที่คิดนะ ไม่สบายอย่างที่คิดชีวิตของพระนี่อดทนปกติชีวิตของคนมันเหมือนกันต้องการก็เหมือนกันแต่ว่าคนที่ฝึกคนที่ฝนคนที่ทนได้ จึงเป็นคนประเสริฐเหมือนหลวงพ่อสมกับคำที่พระพุทธเจ้าว่าทันโตเสโถมนุเสสุ ในบรรดาบุคคลทั้งหลายคนที่ฝึกเท่านั้นจึงจะเป็นคนประเสริฐ วันนี้หลวงพ่อผู้เป็นที่ศรัทธาของพวกเราทั้งหลาย ผ่านการฝึกผ่านการฝนผ่านการอบผ่านการบ่มจนกระทั่ง ได้การยอมรับได้รับการศรัทธาจากบรรดาญาติโยม ที่มาแต่ละวันแต่ละวันนี้ก็ด้วยเห็นกายวาจาใจของหลวงพ่อที่ฝึกในความเป็นพระได้ ละเอียดละเอียดละไมแล้วก็เกิดศรัทธา เพราะนั้นก็เทศรัทธาเปิดดวงใจให้หลวงพ่อเข้าไปอยู่ในใจ หลวงพ่อจะอยู่หลวงพ่อจะไป แต่ศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่ในใจนี้แล้วมันจะยังมั่นคงอยู่ นะหลวงพ่ออยู่ก็ปฏิบัติอย่างหนึ่ง นะดูแล นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรร Abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime
แล้วก็อธิษฐานแล้วก็วาง
Vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เอาสาธุ ว่าแต่บ้านอยู่ไหนอยู่นี่
ลูกนายกครับ
เห็นอยู่ มทร ไป มทส
ครับ
เวลาไป
คุณอาจารย์ตลอดครับ
ดูแลพระอยู่ เวลาไปรับปริญญา ไปสวด นี่ก็เห็นเดือนธันวา 25 มั้ง นั่นเนี่ย
สมเด็จพระเทพเสด็จช่วง 8
ได้ เห็นว่าอย่างนั้น เห็นฎีกามาอยู่
ครับ
ครับ สาธุ เดี๋ยวได้เป็น เราได้เป็นผู้ช่วย เป็นตัวจริงนะ
ลำดับต่อไปจะเป็นคณะเจ้าภาพที่มีความประสงค์เจตจำนงเป็นเจ้าภาพสวดพระ รูปที่ 3 คุณแม่บุญเมีย คุณแม่บุญมี เจียดสูงเนิน รูปที่ 4
วหา pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbasato mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā.
พระราชวชิรศรีมาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา